อ้าวสวัสดีจ้าเนาะมื้อนี้เนาะแม่ครูอ้วนสิเอา หนังนะคะหนังที่แช่ไว้สามคืน หนังวัว ที่จะต้มใส่ผักขี้เหล็กไหมคะ เบิ่งดูความเด้งดึงของเขานะอุ้ยงามคักพี่น้องเออตัวตัวพุดะพุดะพุดะ งามคักอีหลีเด้ อันนี้คือหนังที่ หนังที่เผาแล้วบ่ได้ทุบนะคะเผาแล้วคีบลงน้ำเลยแช่น้ำเลยนะคะเบิ่งในพี่น้องงามคักบ่งามคักบ่ พลอยพร้อมเด้ ไม่เหนียว พลอยก็คือไม่เหนียวนะคะภาษาอีสานบ้านข่อยเอิ้นว่าพลอยมันพลอยก็คือมันบ่หยาบมันไม่เหนียวนั่นเองนะคะเบิ่งในพี่น้องหนังงามคักงามแน่โอ้ย อันนี้แช่ไว้สามคืนปกติแล้วแช่ไว้หนึ่งคืนกินได้ไหมกินได้แต่ว่า แม่ครูอ้วนลองแช่สามมื้อลองเมืองเพราะว่า อาหารที่เฮาจะเฮ็ดมันหลายอย่างเนาะก็เลยว่าเฮ้ยอีกจักมื้อสองมื้อ อันค่อยมาแกงผักขี้เหล็ก ก็เลยแช่สามมื้อแต่แต่ละมื้อนั่นต้องล้างนะคะเช้ามาก็ต้องล้างแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่แล้วก็ล้างแล้วก็เอาใหม่ใส่เอาน้ำใหม่ใส่ตอนกลางคืนก่อนจะนอนก็ล้างแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่แช่อยู่สามคืนค่ะพี่น้องบ่ต้องต้มค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ความ เบิ่งความเด้งดึงของเขา <laughs> อ่อนเอเล่ค่ะพี่น้องเบิ่งดู อ่อนดีค่ะอีหลีเด้ นี่ผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะไม่ต้องต้มนะคะ คันผู้ใดกะว่าสิกินมื้อสองมื้อนั่น ค่อยมานั่นน่ะต้มไว้น่ะ อืมเนี่ยพี่น้องเอ้ยงามคัก อืม อืม เดี๋ยวสิซีมให้เบิ่งอืม แหลกแล้ว อืมกินง่ายค่ะพี่น้องกินง่าย เฮาสิเฮ็ดโดยที่เฮาบ่ได้แกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้ เอาไปย่ำก็ได้หรือเอาไปก้อยก็ได้ ก้อยกินกับข้าวเหนียวหาผักมันหลายๆแซ่บนะ <laughs> แซ่บเด้พี่น้องแซ่บเด้ เบิ่งความเด้งดึงของเขา อ่อนคักอ่อนแน่แต่ตอนเป็นหนังเขาแข็งเกเรเด้อค่ะ นี่พอมาถือกรรมวิธีในการเผาเผาแล้วก็แช่น้ำมันก็จะงามเนาะค่ะพี่น้องงามคักงามแน่อืม มื้อนี้สิแกงใส่ผักขี้เหล็กค่ะมื้อนี้ ผักขี้เหล็กก็ต้มไว้เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะแกงค่ะแกงผักขี้เหล็ก เขาเอิ่นว่าแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค <laughs> ใส่หนังวัวนั่นเอง โคก็คือวัวเนาะค่ะภาพยนตร์ก็คือหนังหนังวัว <laughs> มาค่ะผู้ใดอยากกินน้ำแม่ครูอ้วนมาเด้อ มื้อนี้แกงแท้ๆมื้อนี้ แกงคักๆ <laughs> แกงคักๆแกงหนังคักๆแกงใส่ผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง เป็นอาหารอีสานเด้ อาหารอีสานบ้านคอย เวลาเขาจะแกงเขาก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แหละค่ะ โอ้ยงามหลายพี่น้องเลย มึงเนี่ยฟังเสียงหั่นเนาะ ฟังเสียงหั่นเขาจะหั่นแบบ พลอยพลอยไหมคะ งามค่ะพี่น้องจ๋ามามา ผู้ใดสิกินแกงผักขี้เหล็กน้ำแม่ครัวรุ่นเด้อมาเด้อมาเด้อ